สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับ ใช้ชื่อว่าน้านาย ชาแนล นะครับผม และก็ ขอโทษ ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์อะไรเลย เพราะว่า ผมก็เพิ่งจะเริ่ม ทำช่องไม่กี่วันวันนี้เอง แล้วก็ยังไม่เป็นนะครับแต่ยังต้อง เนี่ยตอนนี้กำลังศึกษาอยู่นะครับผม เอ่อต้องขออภัยต้องขอโทษจริงๆนะครับ ไม่รู้จะไปตอบคอมเมนต์ตรงไหนเลย เพราะว่ามันไม่เหมือนกับที่เราลงเฟซเนาะ <coughs> อย่าง อย่างทุกครั้งที่ผมลงเฟซเนาะมันจะมีคนติดตาม อ่าคือเราตอบสนองกันได้คือคือมันจะเห็นหัวข้อว่าเราแสดงความคิดเห็นยังไงเราก็สามารถตอบกับเขาได้ แต่ที่ ในช่อง YouTube เนี่ยผม โดยที่เราไม่เป็นเนาะ โดยที่เราไม่เป็นก็เลยไม่รู้จะว่าไปจะไปตอบคอมเมนต์อะไรตรงไหนนะครับผมต้องขออภัยต้องขอโทษจริงๆนะครับผม นะตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่พยายามถามคนนู้นคนนี้ดู สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าท่านใด พอจะมีความรู้ในในเรื่องนี้ก็สามารถบอกผมได้นะครับผมไม่รู้จริงๆจริงๆว่าผมอยากตอบนะครับผมอยากตอบมากแต่ผม มันมันมันไม่รู้จะเข้าตรงไหนยังไงช่องไหนอะไรเงี้ยครับต้องขออภัยต้องขอโทษจริงๆนะครับผม ไม่รู้จะพูดยังไง นั่นแหละครับอย่างที่บอกนั่นแหละ นะขอโทษขออภัยทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ ก็ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆเผื่อ เดี๋ยวผมจะพยายามจะหาอะไรสิ่งดีๆถ่ายให้ท่านทุกท่านดูนะครับผม ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับผม